เสิร์ฟแล้วนะคะ ทุกคนตั้งโต๊ะแล้วเด้อมะรุมที่สวนนะคะ แล้วก็ผักหวานนะคะ อันนี้เป็นผักสดนะคะ ทุกคน มีผักต้มด้วย แล้วก็จะมีไข่ต้มนะคะ ผักติ้วนะคะ แล้วก็ถั่วพูมะเขือ อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ นี่นะคะ เราจะคั่วพริกกับหอมนะคะ จะทำน้ำพริกปลากระป๋องค่ะทุกคน เราไม่ได้ใส่กระเทียมนะคะ ไม่ได้ใส่กระเทียม โอเคแล้วใกล้สุกแล้วนะคะ ถ้าไม่คั่วมันจะไม่หอมนะคะของเราบางคนเขาก็ใช้หอมเจียวนะคะ กระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็พริกป่นนะคะ บางคนก็ทำแบบนั้นนะคะ มันมีหลายสูตรเนาะ บางคนเขาก็เอาไปผัดนะคะ เอาลงผัดพร้อมๆกับกระเทียมเจียวกับหอมเจียวนะคะ เสร็จแล้วก็เติมพริกป่นลงไปนะคะ แต่บ้านสวนเราทำแบบสดนะ ก็คือเอาพริกจากสวนนี่แหละนะคะ มาคั่วนะคะ พร้อมกับหอมนะคะ หอมแดงเนาะ หอมแดงเราก็เลือกเอาหัวเล็กๆนะคะ จะได้สุกไวๆเนาะ ดีค่ะ เช้านี้เราทำเมนูง่ายๆเลยนะคะ บ้านๆเลยนะคะ น้ำพริกปลากระป๋องค่ะทุกคน เป็นกระป๋องอันนี้นะคะพริกเราคั่วแล้วนะคะ เราคั่วแล้วพร้อมกับหอมแดงนะคะ แต่ไม่ใส่กระเทียมนะคะ วันนี้ไม่ใส่กระเทียมนะคะ ทุกคนนี่ไม่ต้องบอกว่าอะไรนะคะ <laughs> อีสานบ้านเฮานะคะ ก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ2ช้อนโต๊ะ แล้วอันนี้ก็ใครอยากกินเปรี้ยวก็บีบเข้าไปนะคะมะนาวสวนบ้านเรา แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆนะคะ เราก็จะเอาผักที่สวนนี่แหละนะคะ มากินกับน้ำพริกนะคะไม่ว่าจะใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ นิดนึงนิดเดียวนะคะ แล้วก็เอาเครื่องที่ตำไว้นะคะ นี่นะคะ ที่ตำไว้ลงไปผัดนะคะน้ำล้างครกไปก่อนหอมแล้วเอากระป๋องลงไปนะคะน้ำลงไปนิดนึงแล้วเราก็จะบี้นะคะ เราก็จะบี้ปลากระป๋องนะคะ ให้ละเอียดนะคะ จริงๆแล้ว บางคนเขาก็โขลกนะคะ บางคนเขาก็โขลกให้ละเอียดนะ แต่ว่าไม่ต้องละเอียดหรอก เพราะว่ามันจะไม่ได้เคี้ยวนะคะ มันเละเกินไปมันก็จะไม่อร่อย นี่นะคะ เราก็ทำให้มันได้เนาะ
หอมค่ะ
แล้วเราค่อยปรุงรสนะคะ แบบนี้มันจะเห็น แต่ก็ไม่ควรทำเป็นตัวๆนะ เพราะว่ามันจะไม่เข้าเนื้อนะคะ หมายถึงรสชาติมันก็จะไม่โอเค โอเค แบบนี้โอเคกว่า บางคนเขาตำละเอียดเลยเนาะ ละเอียดยิบเลย ละเอียดจนเละเลยนะคะ ไม่อร่อย น้ำปลาร้า 2 ช้อนโต๊ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็จะโรยผักนะคะ แล้วก็เสิร์ฟนะคะทุกคน นี่ ฟึบ นี่นะคะ น้ำพริกปลากระป๋อง ง่ายง่ายนะ แล้วก็กินกับผักนะคะ มาทั้งสวนเลยนะคะ แล้วก็กินกับไข่ต้มนะคะ ไข่ต้มยางมะตูมนะคะ จะเข้ากันมากเลยนะคะทุกคน นี่ น้ำพริกปลากระป๋องมาหม่ำด้วยกันนะคะ มา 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 เสิร์ฟแล้วนะคะ ทุกคนตั้งโต๊ะแล้วเด้อ อันนี้ก็ลวกมาใหม่ๆเลยนะคะ นี่ควันโขมงเลยนะคะ ก็จะมีมะรุมที่สวนนะคะ แล้วก็ผักหวานนะคะ เก็บผักหวานมาด้วยนะคะ หนึ่งกำใหญ่นะคะ มื้อนี้ผักต้มนะคะทุกคน อันนี้นะคะ อันนี้เป็นผักสดนะคะทุกคน มีผักสดด้วยนะ นี่นะคะ ก็สลัดนะคะ แล้วก็มีผักต้มด้วย อันนี้คือสลัดต้มนะคะ สำหรับ สว นะคะ เป็นสลัดต้มนะคะ ผักติ้วนะคะ แล้วก็ถั่วพูมะเขือ ผักไทย แล้วก็จะมีไข่ต้มนะคะ ไข่ต้มคนละฟอง แต่ว่าอีกฟองหนึ่งทำมะตูมนะคะ ก็ยังทำไม่เสร็จนะคะ มา มา มาหม่ำด้วยกันทุกคน อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ มา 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 มา